เฮ้ยนั่นมันถุงพลาสติกเหรอวะ เฮ้ยเพื่อนนี่มันปี 2023แล้วนะเว้ยยังใช้แก้วกับถุงพลาสติกอยู่อีกเหรอวะ รู้ไหมมันทำให้ขยะเยอะขึ้นนะเว้ย
นี่ของแค่นี้มันไม่น่าทำให้ขยะเยอะได้ขนาดนั้นหรอก
ก็ถุงพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งเนี่ยแหละ ทำให้ปริมาณขยะเพิ่มขึ้นมากกว่า 60%เลยนะเว้ย
เอ้าถ้างั้นกูต้องทำยังไงอ่ะ
เอ้าก็สมัยเนี้ยมีทางเลือกตั้งเยอะตั้งแยะ ลองเปลี่ยนมาใช้ถุงผ้าเลย ไม่ก็กระติกน้ำสแตนเลส หรือไม่ก็ตอนที่มึงสั่งข้าวกินเนี่ย จากที่มึงใช้ถุงเนี่ยไปซื้อกับข้าวกินแล้วกลับมากินที่บ้านเนี่ยลองเปลี่ยนมาใช้เอากล่องข้าวเนี่ย ไปให้ที่ร้านแล้วก็ใส่กลับมากินดีกว่าไหม ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมด้วย ใช้ได้หลายครั้งอีกต่างหาก
เดี๋ยวกูลองดูแล้วกัน
ลดการใช้ถุงพลาสติกหรือการใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเถอะครับ แล้วหันมาใช้ถุงผ้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้หลายครั้ง เพื่อโลกของเราที่น่าอยู่ขึ้นกว่าเดิม